อภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ตั้งใจสมทานเบญจศีลหับศีล มายังพันเตติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายังพันเตติสาลเนนะสหปัญจศีลา นิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตติสาลเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมา ทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ สา กับคุณทีมศรีวิชัยอ่ะมาเป็นตัวแทนจุดธูปเทียนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรม กุศลายสมิสมเยกามาวัจรังกุศลังจิตตังอุปัน โหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนัง สัทธารามนังวา ทารามนังวาราสารามนังวาโพธาภามนังวาธัมมารามนังวายังย งวาปนราปัตสมิง
สมเย
ปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตสมิงสมัยเยอะ
เย
ติอาติปติจสมุปปันนะ
อาโล
ปิโนธรรมาอิเมธรรมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนา
ขัน
โทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโท
ตา
ขกตโมรูปขันโทยังกิจิรูปังอติตานะสปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทาวา
โอ
ราธิกังวาสุขมังวาหินังวา
ปะนิ
ตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเรกาจังอภิสัญโยหิตวา
อาปิสัง
ทิปิตวาอายังโวจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโย สัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตอสังฆหิตาชาปัญญาติโยขันธปัญญาติ
อาย
ตนะปัญญาติ
ขา
สุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุต
โต
กุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนา โทอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตระโภภยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปะเร
โต
อะระหะอะระหัตตายปฏิปันโน ปุคาโลอุปราปฏิจาจิกาตปรมัต นาติอามันตายโยจาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุ
คาโล
อุปราปฏิจาจิกาตปรมาเถนาตินะเหวังวัตตาเพ ชานาหินิทหังนาจิปุคาโลอุปรา
ปฏิ
จาจิกาตปรมาเถนะนวัตเรวัตตเพโยชาจิกาโทปรมาโทตโต
โสปุคโล
อุปราปฏิ จาติกาถปรมาเถนาติมิจฉาเยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูลา วาปนากุศลมูลาสาเพเตธัมมากุศลาเย จิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสาเพ ธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยปยุตตปัจจโยปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโย
สี่คนนะครับ ขับพาจากเจ้าภาพแล้วมาทอดถวายต่อหน้าพระสงฆ์นะครับไปนั่งที่เดิมได้นะครับเนิ่น
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
คนเขียว เออมาละเขียวสยาม มาเนอร์ ขอเรียนเชิญคุณเทียน ใจนะครับอุตตโม ถวายกันเทศครับ เตรียมถวายกันเทศเนอร์ แล้วก็ประเคนกันสวดอีกสี่ท่านนะครับตามลำดับดังต่อไปนี้ท่านแรกขอเรียนเชิญนางสาวภัทราพรศรีวิชัย คุณนะครับอรลัชชาอรชา พอต่างคนต่างทำมาหากินมาพบกันทำตั้งก็เออหมดลมหายใจพอละนะครับ ครับเตรียมน้ำหยาดไว้เน้อเดี๋ยวพระเจ้าจะปั่นกรนะครับอุทิศส่วนกุศลหยาดน้ำ เสียสลากุ้งนี่ก็
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิ วนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตา ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายัญจะโคทากินานิ สังฆามิตุปฏิทิตานิคาราตังหิตัง สัทธานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรม จะอายังนิทาสิโตเปตานะปุชาจักตาอุรัง พลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญ ปัสุตังอนาปการติภวันตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว สตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวัน
ตุเต
ภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนัสทาโสทิภะวันตุ
ทานังสังฆังคัจจตุขอของตานที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมถวายเป็นตานแล้วนี้จงถึงซึ่งพระสงฆ์เจ้าอิทังโน ยาตินังโหนตุสุจิตาโหนตุขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศแล้วนี้จงถึงซึ่งจิตวิญญาณของคุณนรินทร์ศรีวิชัยหรือว่าสลากุ้งที่ได้ล่วงลับไปแล้วนี่จังผู้วังเตียงแต่ดีหลีจินเตอ ขับปากันไว้ศาลาพระเจ้าแห่งกรรม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เจ้าภาพซึ่งมีญาติพี่น้องนะครับพี่ป้านาอาต้องขอกราบขอบคุณพระเถรานุเถระพระสงฆ์ทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูงเมตตาธรรมมาแสดงพระธรรมเทศนาและสวดอภิธรรมในค่ำคืนวันนี้เป็นคืนที่สองทางเจ้าภาพญาติพี่น้องนะทุกผู้ทุกคนขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้เสียสละเวลาส่วนใดเกิดขึ้นแล้วก็ขอตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญกุศลมาตามดวงวิญญาณของสลากุ้งหรือว่าคุณนรินทร์ศรีวิชัยได้อนุโมทนา ปกปักรักษาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนทั่วหน้ากันทุกผู้ทุกคนจินเตอ ครับ สลากุ้งนี่เขาก็จะเอาไปฌาปนกิจที่สุสานพระบาทนะครับคนเคยอยู่หันเนาะโมงเก่าคนอยู่หัน ที่อยู่ที่กินที่นะครับใจสอยคนก็อยู่ที่ศาลาเป็นศาลาเป็น พนักงานของเทศบาลนะครับอยู่ที่ สุสานบ้านพระบาทวันนั้นก็วันพฤหัสที่ เก้าเนาะเขาก็จะมีการฌาปนกิจศพของ สลากุ้งหรือว่าคุณ นรินทร์ศรีวิชัยของเขาเนี่ยขอเรียนเชิญนะครับใครมีโอกาสใครมีเวลาเนาะเราจะได้บำเพ็ญบุญกุศลที่วัดนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็นำเอาสรีระสังขาร นะครับ กูตุยคนก็ ไอ้ใบเนาะ ตังบนอ่ะ พระบาทนั่นนะ ไปอู้กับ โอ้เพื่อน นะครับ การงานเดียวกันว่าคนจะเผาสามโมง ถ้าไปมาหมายแล้วกันเลย มากันนอกไปเลยประกาศนะครับเผาสามโมง เพื่อความปลอดภัยเขาก็มาเจอกันในกำกับสามโมงที่สุสานพระบาทนะครับ โดยเฉพาะโอ เขาเป็นสลาเป็นช่าง เผาทุกผู้ทุกคนนะมาเจอเผาแค่กันเนาะ
เข้าไปได้แล้ว